สวัสดีไพซสิไปในงานวังเวียงมิวสิกเฟส2009เซิงปีนี้คนเส็งดังของพวกเขาได้การสนับสนุนปีเขางานฟรี5บัตรให้หาสาวของพวกเขาเนาะจากเาหล่ามอทางนี้ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเนาะแต่เนื่องจากว่าปีนี้พวกเขาติดภารกิจเลยยกบัตรนี้ให้ สายลุยเลาะเที่ยวไปแทนงานเพิ่อนก็เก no ี่ยมพรมเนาะมอบความสุขมันมวนคือทุกๆปีแน่นอนแต่ว่าปีนี้จะมีกินอายของคนล้าศิลปินล้าหลายขึ้นในวันที่18หาสิบันวาอยู่บอนเก่าบอนเดิมเนาะแต่ปีกายนี้มวลสมัยเนาะในแบบของเส้ยงดงของพวกเฮาไปเบิ่งกันเลยทไมดนา้นาวนกัเท่รอจูเอยูงกัน วะโมหะก็ปิดเลยท่านก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เลยดุน่าโซ่ดุนาโซ่แถวไหนเบียงเนาะเบียงจันกระดุนาโซ่แถวดุนาโซ่เลยเป็นยังเป็นยังคือยังมากเลยมาเบิงกันมาเบิงคือซื้อผู้ใดดาราไทยเดซี่เดซเราขึ้นที่เจโมงเจ็ดโมงกันเนาะเดซีโลซี่ไปเอ้ยมาทำไก่หรอมาไปทำไก่หรอ มาลกการมาลุกการมกการ์ดมาลกันกกโอเคเย้มอนี่ยากยากยังอยากไปนน้กันโอเคนึกว่าอยากเาออหรออยากกินตับองงันมกโอเคอเจงงยากอ๋อกินตับอหายใจหายใจหายใจก็ได้ึันไปำไมนะี่เรียกตบ๊องต่บงเสียแล้วนี่คนรอางมาคุ้ซิวกเองรอดปะฮะคุงซิกุ้งเตงรอะบ่ปาอาจารย์บอล่ าบอก มาซื้อสวยน้ำฝนตลอดเลยหวังว่าแล้วกินรุดให้น้ำมัย